ต่อไป อย่าเพิ่ง
นี่ทีมกองเชียร์นี่
พร้อมไหมพี่หอม
พร้อมค่ะ
ไปหันมากดเขาจะมันเปิดไอ้
อ้าวมึงยังไงล่ะเจนจะได้เชียร์
มาค่ะ
เคลียร์พื้นที่ครับเคลียร์พื้นที่
เอายัง
เคลียร์พื้นที่ครับพี่หอม
มาตรงนี้เคลียร์คนนี้ตรงนี้ขึ้นมาข้างบนเลยมา
อ่ะแกพื้นที่แกพื้นที่มี on stage ด้วย
เอายัง
แป๊บเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา ตรงนี้เลยนะแม่มึงมาตรงนี้เลย
ลืมสมัคร ลืมสมัครพรีเมียม
พี่หอมปล่อย
อะไรเนี่ย
feel เหมือนอีเวนต์เลยอ่ะ
หนักว่า
ใช่
เขาอีเวนต์
ขอเพลงเปิดตัวด้วย
อ่ะขอเพื่อเปิดตัว
คุณแม่
มาค่ะ
เอายัง
ไปมามามา
มือดีเจต้นหอม
เสย
อ้าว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 
เดี๋ยวหนูเปลี่ยนเพลงให้
กดตะกร้าแม้แต่ตะกร้ายังไม่เอายัง
เดี๋ยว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 หนูเปลี่ยนเพลงให้ค่ะ
อ่ะมา
ค่ะมาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเปลี่ยนเพลงก่อน
สวัสดีครับพี่ต้นหอม
สวัสดีค่ะยิว
อุ้ยสวยมากเลยนะครับเนี่ย
อุ้ยยิวก็หล่อมากค่ะ
อย่ามาชมผัวหนู
ตายแล้วหนูเล็กมานั่งมองหน้ายิวใหญ่เลยค่ะแล้วมันก็เมาเมาค่ะ
อ้าว
เราเปลี่ยนเพลงให้พี่ต้นหอม
โอ้โห จริง เอาเป็นผีฟ้าไปแล้ว
โอ้ยสัว
ว้าย เน่ ไม่ยังไม่เข้าวัด
เออนั่งมาเดี๋ยวหมดเวลาเดี๋ยวหมดเวลา
ไม่ เออยังไม่ใช่
เออเดี๋ยวหมดเวลาเดี๋ยวหมดเวลา
เอ้าหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ยังไม่ได้ขายเดี๋ยวก่อนกูได้รับการ
ออกจบค่ะ แม่
confirm นะอันนี้กูบอกก่อนนะ
อ่ะ
เออ
แค่ยังไม่จ่ายตามแต่กูได้รับการ confirm นะ
ไม่คนที่อยู่ในนี้มันก็ได้แต่ว่าตอนนี้คือพี่ๆเขาทักมาอีกประมาณ
ได้หมด
สามสิบสี่สิบแบรนด์แล้วเขากำลังเข้ามา
ของฉันมีสองชิ้นนะโอเคสองตะกร้านะ
ซึ่งหนู รับไม่ไหว บ้านมันเป็นสามชั้นแต่มันแบบว่าชั้นหนึ่งมันเล็ก เอาเป็นว่าเดี๋ยวปีหน้าหนูซื้อบ้านห้าร้อยล้าน
อืม
อ่า
เลย
แต่จะบอกว่าเมื่อกี้ฉันนั่งไลฟ์ตรงนู้นน่ะเกิดมาฉันไม่เคยมีคนดู หนึ่งหมื่นหกพัน คน
โอ้โหอ่ะงั้นหนูเก็บค่าเช่า
อืม
เดี๋ยวจะมาเช่าแล้วนี่บอกเจ้าที่แล้วถ้าเกิดว่าวันนี้ขายได้เออหมื่นบ้านนะคะเดี๋ยวมาทำน้ำพริกกะปิให้กิน
แล้วจบ เออนะ เออ
จริงๆอ่ะร้อยบ้านก็มาทำได้แหละแต่ว่าทำเป็นพูดแหมอ่ะพี่หอมขายอะไรจ้ะพี่ก้มก้มกล้องได้ละ
ครีมลูกาอีฟค่ะ
บูม
แพ็กเกจใหม่
เออ
ของพี่หอมซื้อไว้สองตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะหนูให้ขายตัวละห้านาทีแต่ว่ายังยังไม่ขึ้นก็เลยยังไม่นับพี่พูดไปก่อน
อืมอืมอืม
อ่ะ
มามามา
อ่ะพูดไปก่อนเร็วๆพูดไปก่อนค่ะหนึ่งสองสามเริ่ม
ดูหน้าหอมค่ะหอมทามอยเจอร์ตั้งแต่สิบห้าค่ะ
อืม อืม
แล้วก็หอมจะบอกว่าตัวนี้นะคะเป็นครีมลูกาอีฟนะคะเป็นครีมเหลาใสที่คนผิวแพ้ง่ายใช้ได้สมัยก่อนคนผิวแพ้ง่ายใช้ whitening ไม่ได้เลยเพราะว่าอะไรรู้ปะเวลามันปะ ปะเวลาที่เราใช้ครีมเนี่ยมันเหมือนแว็กกระชากผิวทีนี้การผลัดเซลล์ผิวนะคะถ้าผลัดแรงนะคะ barrier ผิวกำแพงผิวอะมันหายไป
อืม อืม อืม
สิ่งที่ตามมาคือฝ้ากระทุกคนจำไว้ค่ะฉะนั้นหอมทำครีมอะทำให้ปลอดภัยแล้วก็มันใช้ได้จริง
อืม อืม
แล้วก็หอมจะบอกว่าครีมลูกาอีฟเป็นครีมที่ทำให้หอมออกจากวงการบันเทิงได้เลย
เออ
หอมไม่เคยทำการตลาดเลยแต่หอมอยู่ได้โดยที่หอมเนี่ยอยู่เพราะลูกาอีฟจริงๆตัวนี้เป็น
เออ เออ
best seller ที่ขายดีอันดับหนึ่งของต้นหอมช็อปเลย
อยากลองเลยครับเอามา
พี่หอมจะเอาพันบ้านหรือไม่จำกัดคะ
เอาไม่จำกัดค่ะเอา
เท่านั้น
โอ้โห
เอาแสนบ้านที่แบบไม่มีของด้วย
แสบบ้านแบบส่งลมไป
เออแต่พี่หอมสวยมากพูดเลย
เออ วิธีการใช้
อืม
เล็บไปทำอะไรมาคะ
เออ
ทาสีผมมาครับ
อ๋อ
โดนเล็บ
วิธีการใช้นะคะป้ายครีมออกมานะคะแล้วก็หยดตัว essence นางพญาตัวนี้ค่ะตัวนี้เป็นนางพญาผึ้งนะคะผึ้งตัวไหนก็เหมือนกันแต่นางพญาไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าตัวนี้นะคะมีสารสกัดเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำ
อืม
ค่ะ
ไอ้ใสใสตัวนี้หอมพูดเลย
เออ
แล้วหยดใส่ครีมไปเลย
อืม
หยดใส่ครีมลูกาอีฟแล้วลูกาอีฟเป็นครีมที่ซึมซาบไวไม่เหนียวเหนอะหนะ
ราคา ตะกร้าผิดเหรอเดี๋ยวราคาอันนี้ตะกร้าถูกไหม
แบบเออ เนื้อครีมดีมากครับเนื้อครีมเหมือนครีม
อันนี้ราคาราคาปกติ
แล้วราคาใหม่มากี่โมง
ราคายังไม่มาเลย
อ๋อ ยังไม่
เออ
ใครทำ
มาทำเป็นเนียน ขอราคาจ้า
ขอราคาค่ะ
อ๋อเขาต้องลดราคาจากมา
เอาละค่ะ
มันต้องลดราคาเมื่อกี้เห็นคุณ
ที่เนี่ย
ใช่พวกเราจัดการเลยมันต้องลดราคามึงลุมลุมมันต้องลดราคาจ้ามันไม่ได้มาขายราคานี้
การะแม เมื่อกี้เห็นพี่การะแมเห็นหนูเล็กไหมคะ มันต้องลดราคากว่านี้อยู่ลุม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 เร็วๆแล้วมันต้องอย่างเงี้ย
วันเนี้ยวันเนี้ยไม่เคยขายราคานี้มาก่อนเพราะวันเนี้ยจะมาขายขาดทุน
อ่า
เออ
เออ
เพราะว่าอยากให้คนได้ใช้ครีมเนื่องจากว่ามาเอาหน้า
เอาหน้าเหรอ
เออ
เออ
ไม่ได้มาเอายอด
เออ
ดีแล้วที่ไม่มาเอายิว
อืม
เอาได้ไหม
เออ
เออตามทำราคาหน่อย
ตอนนี้คือเอ่อหูข้างนี้นะครับแก้วหูทะลุแล้วเรียบร้อย
มา
ใครที่เคยเป็นแฟนลูกาอีฟนะคะอ่ะหอมอ่ะหอมจะบอกเลยอย่างนี้นะ
อืม
คนที่ใช้ลูกาอีฟ
หยุดเอาราคามาก่อนค่อยขาย
เอาราคามาก่อนเดี๋ยวค่อยขาย
ตามราคา
เอ้ยกระกระปุกพี่สีเดียวกับเล็บผมเลยนะครับเนี่ย
ปกตินะหอมอ่ะหนึ่งแถมหนึ่งตัวนี้ขวดเล็กขวดเดียวขวดละสี่ร้อยนะคะแต่วันนี้หอมแถมให้
อืม
อืม
ปกติห้าร้อยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหม
อืม
อืม
วันนี้เอาราคาไป
อืม
สามร้อยเก้าสิบบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ได้สองหลอดเหรอ
โอ้
เออ
สองขวด อ่ะจับหนึ่งแถมหนึ่งจบมือค่ะ
เห็นไหม อ่ะขอขอตะกร้าขึ้นก่อนอย่าเพิ่งจับเวลาตะกร้าขึ้นยัง
โอ้โห
ตาม
เดี๋ยวนะ
ขึ้นอีโบมึงพูดซิว่ามึงใช้ครีมลูกาอีฟแล้วเป็นยังไง
สอง
ถูกต้องบูมอ่ะเป็นอันนี้คือใช้จริงนะคะอันนี้หมดเร็วมากอีดอกมันก็ทำหลอดใหญ่หน่อยก็ไม่ได้แม่
ก็มันแพงไงขวดแค่นี้สี่สี่ร้อยแต่กูให้ฟรี
เออ นะคะอันนี้บูมต้องบอกก่อนบูมเป็นคนสิวขึ้นง่ายมากปัจจุบันก็ยังขึ้นอยู่แต่ขึ้นน้อยมากๆแล้วนะคะเป็นคน
อ่า อืม
ราคามากี่โมง
นอนน้อย
ตามราคา
สีในตะกร้าในในตะกร้ามันเป็นหลอดสีขาวถูกไหมครับ
มาแล้ว
ในตะกร้าเป็นหลอดสีขาวถูกต้องค่ะ
เอออันนั้นแพ็กเกจเก่าค่ะแพ็กเกจใหม่เปิดตัวที่ไลฟ์ของเจนนี่วันนี้วันแรกค่ะและคุณจะเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ใช้ลูก้าอิฟในราคาสามร้อยเก้าสิบที่แม่ค้าขาดทุนกูจะร้องไห้อยู่แล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ่า
อ่าราคามาเลยบุมจับเวลาห้านาที
วาย
มึงฟังนะเสียงกูสามคนอ่ะสู้พี่ต้นหอมคนเดียวไม่ได้กูงงมาก
เออ
อ่าความจริงคือที่บอกว่ามาเปิดตัวแพ็กเกจใหม่วันนี้นะครับความจริงคือว่าไอ้แพ็กเกจเก่าอ่ะหมดแล้วก็เห็นว่าวันนี้เออต้องมาไลฟ์ทำแพ็กเกจใหม่มาเพื่อไลฟ์วันนี้
เออ
ผมรู้เลย
เราทำมาเพื่อไลฟ์วันนี้
หาแพ็กเกจแพ็ก
ไม่แต่ว่า
จริงๆ
เกจเก่าหาไม่ทัน
แกแกนัดเขาสี่รอบแล้วนะ
ใช่แต่ว่า
ไม่ได้เจอกันเนาะ
ครีมของพี่ต้นหอมนะครับตัวนี้
ป่วยมั่งหนูต่างจังหวัดมั่งอะไรมั่ง
ใช่
ใครที่ได้ลองเนื้อจะรู้เลยว่าเนื้อมันไม่ใช่ครีมหลักร้อย
จ้ะ
ใช่ค่ะ
มันคือเนื้อครีมแบบว่าหลักแบบแพงๆแบบคอตบอ
ค่ะ
เออ
แล้วใครที่เป็นสิวสิวอุดตันคุณลองนะคะเป็นสิวอุดตันนะคุณลองใช้ลูกาอีฟแล้วไปกดหาสิวอุดตันดู
ชื่อน่ารักมากเลยลูกาอีฟมาจากไหนครับชื่อลูกาอีฟ
ตั้งเองไปเรื่อยๆเปื่อยๆคือรู้สึกว่าชอบชื่อที่มันดูเป็นผู้หญิง
โอ้
เออขอบคุณครับ
ลูกาอีฟเนี่ยมาจากคำว่า lucrative แปลว่าร่ำรวย
อืม
อีฟมาจากการเริ่มต้น
อืม
ก็คือเริ่มเริ่มต้นในการร่ำรวยใครใช้ครีมหอมขอให้ร่ำรวยค่ะ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็หอมเปิดปลายทางให้แล้วนะคะหอมแบบขอซื้อความไว้ใจจากทุกคนนะคะอย่าคืนของใครไม่คืนของหอมนะคะซื้อของหอมรับของแล้วก็จ่ายตังค์นะคะหอมขอให้ชีวิตนี้ไม่มีอุปสรรคค่ะสาธุ
อืม โอ้พี่หอมน่ารักทุกคนพี่หอมตั้งใจมากนะครับสำหรับไลฟ์ดีแล้วก็ลดราคาให้เราแบบที่ไม่เคยลดมาก่อนเลย
เออ
ขาดทุนค่ะพูดเลยมัน ไม่มีหรอกซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสามร้อยเก้าสิบอืม
อันนี้ตอนนี้สามร้อยเก้าสิบนี่คือราคานี้เลยใช่ไหมครับ
ปกติหอมขายห้าร้อยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะแต่
อืม
อันนี้ก็
อืม
วันเนี้ย
สองตลับสามร้อยเก้าสิบ
ใช่อ่าซื้อครีมหนึ่งหอมแถมตัวเซรั่ม essence นางพญาให้หนึ่งตัวนี้มันใช้คู่กันค่ะ
อ๋อใช้คู่กันอืม ในเวลาใช้
วิธีการใช้ป้ายครีมออกมานะคะ
อืม
ป้ายครีมออกมาหยด essence นางพญา สามถึงห้า หยดหอมบอกให้เลยว่าตัวนี้คือตัวที่หน้าใสคือตัวนี้
โอ้ลูกค้ากดได้สามสี่ห้าครับพี่
กิโลละแสนค่ะตัวนี้อยู่ในนี้
อืม
ค่ะ
ingredient
พี่หอมตอนนี้หนึ่งแสนบาทค่ะ
โอเคยอด
เอาไปต่อไปต่อ
ขอบคุณค่ะ
เงินแสนไป
ไปต่อ
ขอบคุณ
ต่อค่ะ
ไปต่อ
ค่ะ
ขายไปค่ะขายไปขายไปค่ะ
อีบูมหน้าเป็นคนที่เป็นสิวหอมเจอหน้ามันหอมบอกบูมเปิดใจลองลูกอีสักครั้งมึงลองครีมหลักร้อยกูตั้งใจทำจริงๆ
เออ อันนี้เรื่องจริงนะ
อืม
อันนี้เรื่องจริงๆนะคะทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะเพราะว่านะคะบูมใช้ตั้งแต่แพ็กเกจเก่าตั้งแต่สีขาวนะคะตอนนี้เปลี่ยนเป็นแพ็กเกจใหม่แล้วนะ
นั่งนั่งไหม ขยับขยับไปขยับไป
เออได้ได้แล้วได้แล้ว
มานะครับ
อีบูมใช้จริงอีบูมใช้
อืม
อันนี้บูมแบบผู้ใช้จริงเลยกล้าพูดอันนี้ใช้จริงๆเลยค่ะไม่ได้โกหกหรือตอแหลนะคะอ่ะแม่จ๋าตอนนี้กดตะกร้าได้กดตะกร้าได้เลยนะคะครีมพี่ต้นหอมมึงขายสิ
จริงๆ เออก็คือทุกคนคะใครที่ลองลูกาอีฟอีกครั้งแรกนะจะกลับมาซื้อซ้ำแล้วใครถ้าชอบนะคะ
จ้ะ
affiliate หอมจะบอกเลยนะในนี้มีแต่แหล่งเงินทั้งนั้นเงินอยู่ในอากาศทั้งนั้นคุณอย่าดูเฉยๆนะคะพวกเราได้เงินคุณได้ด้วยคุณซื้อสินค้าไปลองใช้แล้วถ้าติดใจคุณปักตะกร้าไลฟ์ขายเลยเพราะลูกาอีฟมีค่าคอมให้ด้วย
จ้ะ จ้ะ
ค่าคอมดีด้วยหอมจะบอกเลยและลูกค้าพอซื้อปุ๊บจะกลับมาซื้อซ้ำ
แม่จ๋า อ่ะไม่ไม่ไม่ให้ดูยอดค่ะไปค่ะ
ไม่บอกไม่บอกไม่ต้องดูขายไปขายไป
อ่าเออ
ไปค่ะขายไปค่ะ
ไม่บอก
ขายไปค่ะ
อย่าว่าอย่าอย่ากดดัน
กดดันค่ะตอนนี้เกรงใจมากแล้วเพราะตื่นเต้นมากนะคะเพราะว่ารอนาน
เออ
พอรอนานแล้วก็แบบกูจะขายได้เหมือนคนอื่นเขาไหม
อืม
เออ
กราบทุกคนเลยค่ะอยากให้เปิดใจลองจริงๆหอมทำราคาขาดทุนวันนี้ไม่ได้หวังว่าจะได้ยอดหรือร่ำรวยเพราะเรารู้ว่าตัวเราเราทำการตลาดแค่ไหนเราไม่ได้ทำการตลาดวันนี้หวังแค่คนเปิดใจแล้วลองลูกาอีฟหอม happy แล้ว
พี่หอมตอนนี้หนึ่งล้านบาทแล้วขายไปขายไป
ขายไป ขายก่อนขายก่อนขายก่อนขายไปขายไปขายไปขายอย่าเพิ่งเก็บหยุดเก็บขายก็บอกให้ขายชุดกี้ทำไม ขาย
ค่ะซื้อครีมลูกาอีฟนะคะเป็น whitening นะคะผิวคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้จริงๆค่ะแล้วรีวิวหอมนะคะ
ขาย
สี่จุดเก้า ดาวรีวิวนะทำไมถึง สี่จุดเก้า
เออ
รู้ป่ะ ศูนย์จุดหนึ่ง คือด่าขนส่งแล้วให้ดาวเดียวกับกูโอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณลูกค้าคะแต่ว่า
เออ
ความแค้น
<laughs> ลูกค้าสามารถไปอ่านรีวิวในตะกร้าได้แต่ลูกค้ากดซื้อก่อนเพราะราคานี้ไม่เคยให้ที่ไหนมาก่อน
อืม
จ้ะ
แพ็กเกจใหม่นี้ลูกค้าดูค่ะหอมลงทุนขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวก่อนค่ะอย่าเพิ่งค่ะเออ
เออต่อค่ะบอกให้ขาย
อ๋อฟังนะฟังเขาไม่ได้มาหาพี่
พอแล้วค่ะ
เชิญนะ
แล้วก็วิธีการใช้อยากให้เห็นผลเร็ว
ตามมันอยู่ไหน
ตอนหอมออกครีมมาใหม่ๆนะคะ
พี่หอมตอนนี้สองล้านแล้วขายต่อเลย
แม่
สองล้านขายต่อพี่ขาย
ขายต่อเร็วๆ
ลูกค้าขาตอนออกครีมมาใหม่ๆนะคะฉายาตัวนี้คือครีมสามวัน
อืม
อืม
แล้วลูกค้าลองดูค่ะมีคนถามหอมว่าแม่ใช้ครีมกี่เซตถึงจะเห็นผล
อืม อืม
อืม
ใช้คำว่าหลักวันค่ะ
เออ
ฉายาคือครีมสามวันค่ะ
เออ
ถ้าไม่แน่จริงครีมตัวนี้ทำหอมออกจากวงการไม่ได้ค่ะ
เออ
สามวันหาย
ตายค่ะว้ายอย่าไปกินสิคะอย่าไปกินอย่าไปกินนะคะ
ไม่ ไม่ใช่หมาย
อ่า
นะ
เออ
ถึงว่า
คะอ่ะทุกคนจ๋าที่กดตอนนี้เหลืออีกห้าสิบวินาทีสุดท้ายห้าสิบวินาทีสุดท้ายกดตะกร้าจิ้มกดจ่าย
เออ อุ้ยขอบคุณค่ะ ไม่มีทางได้ราคานี้ลูกค้าขาออกจากไลฟ์นี้ถ้าไม่ได้ราคานี้อย่างงอนกัน
จ้ะ
อืม
เพราะว่าราคานี้เป็นราคาที่ทำให้เรารู้จักกัน เปิดใจ
เออ
เปิดใจจริง ๆ ค่ะลูกค้าขาฝากด้วยนะคะ
จ้ะ
คือ
จ้ะ
อยากให้ทุกคนได้ใช้ของดีๆในราคาที่หลักร้อย หอมมั่นใจว่าถ้ามีเวทีประกวดหอมจะเอาครีมตัวเองขึ้นประกวดในราคาหลักร้อย
เย่ อ่ะตอนนี้สามสิบวิสุดท้าย
โอ้โหนี่ไงลอยกระทงไงลอยกระทง
ลอยกระทง
รอย รอยกระทงทุกคนจ๋าสามสิบวิสุดท้ายเดี๋ยวเราจะมาดูยอดพร้อมกันนะเดี๋ยว
เออ
ไม่ไม่กูไม่ให้ดูกูจะให้ขายอีกตัวก่อนแล้วกูจะรวมให้
เออ
ว้าทุกคนจ๋า
อ่ะง่ายๆเลยถามบูมใครก็ดูอ่ะหน้าบูมอ่ะจริงๆบูมใช้ครั้งแรกบูมติดใจบูมโทรมา
คืออันนี้ซื้อเองแล้วนะคะตอนแรก
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดเวลาหยุดเวลา
หมดแม่หมด
หมื่นหมดแล้ว
ฮะ
หมดหมื่น เอาโหไม่เซอร์ไพรส์
ฮะ
ไม่เซอร์ไพรส์อะ
เลยอ่ะพี่ใส่สต็อกไว้หมื่นใช่ปะ
กูมีของแค่นั้น
หมดแล้ว
หมื่นบ้าน หมื่นหมื่นบ้านภายในห้านาทีค่ะ
ที่รักเราได้กินน้ำพริกกะปิแล้ว
หมื่นบ้านภายในห้า
เย้
โอ๊ยเจ้าที่ค่ะหนูขอบคุณค่ะ
นาทีโอ๊ย ทุกคนค่ะ หมื่นบ้านภายในห้านาทีคือเวลาจบพอดีค่ะที่ห้านาที
อืมเอาจริงใบเจนอะเจ้าที่แรงจริงนะ
มาใจอีกตัวหนึ่งไหมไปไหม
อุ้ยสาธุอีกตัว
ทุกคนจ้ะ
อ่าหมื่นบ้านทุกคนอยากรู้ยอดขายใช่ไหม
หนึ่ง
เออ
เรา
สี่ล้านค่ะ
เรา
อ่าขออีกตัวขออีกตัวเลยขออีกตัว
มา
อีกตัวมีของแค่สองพันห้าใครไหวใครได้
เยี่ยมาก
เฮียมากเฮียมากแม่
วีวาล่า
สี่พันกู
พี่หอมร้องแล้ว
ร้องไห้แล้ว
กูไม่เคยได้จริงเลยอ่ะเจ้าที่ค่ะเดี๋ยวหนูจะมาตำน้ำพริกกะปิให้กินจริงๆนะคะเมื่อกี้กูบ่นเอาไว้
แล้วคนดูสามแสนอีกแล้ว
คนดูสามแสนอีกแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะวีวาล่าคือผงน้องหอมค่ะไม่อยากพูดมากกลัวช่องมันปิวค่ะ
กิกกี้กิกกี้หอมไง
ไม่นี่พูดคำว่าหลุมหันษายูเป็นคนพูด
ดูภาษาได้ดูภาษาได้
อ่ะ
ลุมหันษาคือตัวนี้เป็น
ตรงนี้เราเรียกว่าโรมันสาครับ
คือดูแลดูแลน้องค่ะ
ราคาพูดราคาก่อน
ราคาก่อน
แต่มึงทำราคาเลยกู happy เอาราคาไปลูกค้ากะละแมขายร้อยเก้าเก้ากูไปร้อยเก้าเก้าไป
ว้าย
กูขายขาดทุนได้เลย
มีแค่สองพันอันนะ
โอ้โห
ลูกค้าเหลือแค่สี่พันแพ็คยังไงก่อนมึงตามหาคนแพ็คสิ
เออ
รับสมัครแพ็คไหมพี่กัดโชคชัยสี่ไม่เคยมีคนแพ็คค่ะ
ยินดีต้อนรับคนดูสามแสนคน
เอาจับเวลาค่ะ
อ่าตอนนี้พี่ขายได้
มีแค่สี่พันค่ะ
อ่า
สิ่ง
มาแล้วค่ะ
สิ่งที่ได้ใครกินของหมักของดองนะคะน้ำที่มันเหม็นเหม็นเป็นกลิ่นปลาเค็มกลิ่นน้ำปลาหรือว่ากลิ่นเปรี้ยวพวกนี้นะคะมันคืออยู่ข้างในเนาะด้วยความที่น้องมันซับซ้อนเวลาที่อักเสบคุณจะไม่รู้เลยหรือ
อืม อืม อืม
ค่ะ
คนที่อายุเยอะขึ้นสี่สิบอัพเนี่ยน้องจะแห้งพอแห้งปุ๊บเป็นที่เกาะติดของเชื้อต่างๆนะคะที่เชื้อก่อโรค
จ้ะ เออ ค่ะ
เคยเข้าห้องน้ำสาธารณะไหมแล้วออกมารู้สึกว่าปัสสาวะขัดปัสสาวะไม่สุดทรมานมากบางคนคันจนเกาจนเป็นแผลนะคะ
ค่ะ อืม
ทุกคนลองกินวิวาล่ากินของหอมแค่กล่องเดียว
อืม
ของที่หอมทำทุกอย่างลูกค้ากินไม่กี่วันสามวันต้องได้รู้เรื่องเพราะเราทำแต่ของดีสิ่งที่ให้ตัวนี้เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ
จ้ะ
เขาอยู่ห้องแอร์นะอยู่โกดังหอมหอมก็เปิดแอร์ให้เขาเพราะสิ่งมีชีวิตต้องรอดหอมไม่เคยทำหลายคนบอกว่าทำไมวีวาล่าเราทำของในแบบไม่สต็อกของเยอะเพราะสิ่งมีชีวิตต้องรอดจนถึงมือผู้บริโภคเท่านั้นฉะนั้นของร้านหอมต้องคุณภาพวิธีการฉีกปุ๊บกรอกปาก
จ้ะ จ้ะ อืม
ให้นมลูกกินได้ไหมคะเขาถาม
แล้วกิน ไม่ได้ค่ะ
โอ้ยขอโทษค่ะ
อืม
เออ <laughs> คือให้นมบุตรให้งดอาหารเสริมนะคะตัวนี้ฉีกกรอกปากแล้วกินน้ำตามใครที่มีอาการอย่างที่หอม <laughs> หอมว่าเนี่ยนะคะ
จังหวะหันมาไม่ได้ ตบแต่กูได้กูตบนะเมื่อกี้
น้ำเยอะ
อืม
แล้วก็เออคันเหม็น
น้ำ น้ำอะไรเยอะ
ก็น้ำทั่วไปไอ้
เออ
หมดแล้วค่ะ
หมด
ยังขายไม่เสร็จเลย
แม่
เออคือตอนเนี้ย
หมดภายในหนึ่งนาทีครึ่ง
คือพี่ขายได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่าพี่จ่ายค่าหูใหม่มาให้ผมด้วย
อันนี้นะคะกูเอาอะไรมาขายต่อได้ไหมคะกูอยากได้เงิน หวี
อ่ะเดี๋ยวสรุปให้ขอบคุณนะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปยอดค่ะ
หมดค่ะภายในหนึ่งนาทีครึ่งมาเดี๋ยวมาสรุปยอด อาค่ะเตรียมถ่ายค่ะมาถึงวีพลัสก่อน
คือค่ะ
หมดแล้วมึงไม่หมดแล้วอ่ะวีพลัสอยู่ไหน
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
พี่เวลาเลยอยู่กับอีบอีบูไม่อยู่นี่อยู่นี่เออเออ
ไม่ ลูกอีฟอยู่ไหนล่ะกล่องยกกล่องกล่อง
กล่องกล่องกล่อง
กล่องอยู่ไหนกูเห็นไม่เห็นก็อ๋อกล่องอยู่นี่นี่เองมาเตรียมค่ะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่ อ่าหยกทองบอกให้โทร หยกทองบอกให้โทรหาด้วยหยกทองอีแนน
เออ นี่เลยเออมาทุกคนจ๋า
เฮ้ย
มาค่ะ
โอเคค่ะยอดยอดทั้งหมดของพี่ต้นหอมนะคะอยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันบ้านห้าล้านบาทค่ะ
ทุกคนจ๋ามาค่ะ
ข่าวร้ายข่าวร้าย
ข่าวร้ายอ่ะมึง
ไม่ฟังได้ไหมฟังแต่ข่าวดี
พี่หอมต้องจ่ายพวกเราเจ็ดแสนบาทค่ะ
เย้
กรี๊ดเหมือนเมื่อกี้กรี๊ดเหมือนเมื่อกี้สิ
เกต
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่
ไม่มีอะไรขายไม่ต้องกินแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะสลับอ่าแบรนด์ที่ทางบ้านกับแบรนด์ในบ้านหนึ่งหนึ่งอย่างนี้เลยนะ
จ้ะ
สลับกันอย่างนี้อ่ะขอที่อยู่บ้านมาหนึ่งตัวค่ะไปที่รัก
ไปต่อเลยจ้ามาต่อเลยจ้ามาต่อเลยจ้า มาต่อเลยจ้าทุกคนจ๋าตัวนี้นะคะ
โทรหาตัวเขาบอกให้พูด
เออ
เออ
ตัวอะไรอ่ะ
ตั้งแต่เอิร์นไดเม่ละ
วันนี้ยิวหูแสบทุกวัน แต่ละคน
ออกของคน